สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูอภัยพรอีกครั้งหนึ่งในวิชา ภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงหลักและการใช้ภาษาในบทที่สามป่านี้มีคุณ เรายังใช้หนังสือภาษาพาทีอยู่นะคะ วันนี้คุณครูจะพาไปเรียนรู้ในเรื่องมาตราตัวสะกดไม่ตรงมาตรา แม่กด แม่กบค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ กันเราก็มาเตรียมความพร้อมกับการออกกำลังกายสมองค่ะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ Brain Break ขยับตัวขยับรู้ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ พี่เกรซกับพี่จิมมี่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกายค่ะ
ใช่ครับ
น้องๆรู้ไหมคะว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับเด็กทุกวัย
ใช่ครับ แล้วก็สมองนะครับถูกกระตุ้นโดยการเคลื่อนไหวของร่างกายนะครับ แต่ในทางกลับกันสมองยังเป็นตัวกระตุ้นให้ร่างกายมีการเคลื่อนไหวด้วยครับ
อืมวันนี้นะคะ เราจะมาสอนกิจกรรมการเคลื่อนไหวที่มีชื่อว่า ตบมือ ตบอก แล้วก็ตบไหล่ค่ะ
อืมมันเป็นยังไงครับกิจกรรมนี้
ก่อนอื่นจะต้องสอนน้องๆร้องเพลงให้ได้ก่อนค่ะ
มา
ซึ่งเดี๋ยวจะสอนท่าไปพร้อมกับเพลงเลย เราจะมีท่าตบมือเพราะพี่เกดบอกตบมือก็ตบมือ ตบอกแบบนี้
ตบอก
แล้วก็ตบไหล่
ตบไหล่
อืมง่ายนิดเดียวเอง
มาสอนร้องเพลงกันเลยดีกว่า
โอเค
มือมือมือ
ตบอกตบมือตบมือตบไหล่มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบอกตบไหล่ตบมือตบมือง่ายแค่นิดเดียวเองลองทำตามพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่
มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่
แล้วสลับแล้วสลับกันไปแล้วสลับแล้วสลับกันไปตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ
ทำไม่ทันใช่ไหมครับทำไม่ทันเดี๋ยวทำช้าๆให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับมา
โอเค
มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่
แล้วสลับแล้วสลับกันไปแล้วสลับแล้วสลับกันไป
ตบอกตบไหล่ตบมือตบมือเฮ้ต่อไปอันนี้เล่นเดี่ยวไปแล้วเดี๋ยวเรามีเล่นคู่ด้วยนะครับ
อืมมาเลย มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป
แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ อีกรอบนะฮะ
มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่
มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไปแล้วสลับแล้วสลับกันไปตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ
เย้ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆนะคะ น้องๆ ลองไปทำกันกับเพื่อนๆ หรือว่าไปทำเล่นกับผู้ปกครองที่บ้านก็ได้นะคะ
ครับสำหรับวันนี้พี่จิมมี่และก็พี่เกรซขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ค่ะเราก็จะมาเรียนรู้กันในหนังสือ เรียนภาษาพาทีหน้าที่ สี่สิบสาม นะคะ เด็กๆนำขึ้นมาเปิดพร้อมไปกับคุณครูเลยนะคะอ่ะเราไปดูคำอธิบาย คำที่มีดอเด็กจอจานชอช้างซอโซ่ดอชดา ตอปะตักถอฐาน พอนางมนโท ทอผู้เฒ่าตอเต่าถอถุง ทอทหารทอธง สอศาลาสอบฤษี สอเสือ เป็นตัวสะกดคำเหล่านี้เราจะจัดอยู่ในคำแม่กดนะคะมีกี่ตัวคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหกพยัญชนะใช่ไหมคะ อ่าสังเกตให้ดีนะคะและจดจำไว้ด้วยนะคะ ป้องกันการลืมและจะได้เข้าใจในเรื่อง ตัวสะกดแม่กดได้มากขึ้นนะคะอ่าเรามาดูตัวอย่างที่ในหนังสือกำหนดให้เราตัวแรกนะคะคัด นิด ผลัด มด ฉกาจ ราชกิจ ท่อก๊าซ กฎกติกา ปากฏ ก่ออิฐ พญาครุฑ วัฒนา สัตว์ประหลาด รถไถ บาท บาทใช่ไหมคะอ๋อบทบาท ปฏิเสธ ประกาศ ยาพิษ โอกาส ประพาสอ่าสังเกตนะคะในหนังสือเขาจะเน้นสีพยัญชนะที่อยู่ท้ายคำของแต่ละคำที่เป็นตัวอย่างที่ยกมาอธิบายเพื่อให้นักเรียนเข้าใจ นะคะสีจะเปลี่ยนไปคือสีจะเข้มกว่าปกติ คำที่เขาเน้นมาให้คือคำที่อยู่ในแม่กดนะคะ อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปดู ยังเป็นหน้า สี่สิบสาม เหมือนเดิมแต่ต่อไปเป็นคำอธิบายของ ต่อไปเรามาดูคำที่มีบอใบไม้ เด็กๆดูตามเลยนะคะ ในหนังสือเรียนภาษาพาทีหน้าที่ สี่สิบสาม เช่นเดิม นะคะ คำอธิบายเขาบอกว่าคำที่มีบอใบไม้ปอปลาพอพานฟอฟัน พอสำเภาเป็นตัวสะกด คำเหล่านี้เป็นคำแม่กบนะคะเช่น คำแรกเลยกบ คำต่อไปเก็บ จับ โชก กะพริบ เงียบกริบ ริบหรี่ทะเลสาบ คำสาป รูปภาพยีราฟมีลาบอ่าอ่านจบแล้วเด็กๆสังเกตตัวท้าย ของแต่ละคำด้วยนะคะพยัญชนะท้ายของแต่ละคำ ในหนังสือเขาจะเน้นตัวอักษร เน้นสีเพื่อให้ เด็กๆได้รู้ว่าคำที่ยกตัวอย่างมาเป็นคำที่อยู่ในมาตรากบ นะคะ ในเมื่อเด็กๆเข้าใจมาตรากบแล้วเดี๋ยวเราไปทำ ต่อไปเป็นกิจกรรมในวันนี้นะคะเด็กๆเขียนคำสั่งลงในสมุดด้วยนะคะ ให้นักเรียน คัดมาตราตัวสะกดแม่กดและแม่กบตามแบบในหนังสือภาษาพาทีหน้าที่ สี่สิบสาม ลงสมุด โดยใช้สีไม้เขียนพยัญชนะตัวสะกดแม่กดด้วยสีชมพู และสีไม้เขียนพยัญชนะตัวสะกดแม่กบด้วยสีฟ้า ด้วยลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดแล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูประจำชั้นนะคะ ตั้งใจทำนะคะเขียนสวยๆค่ะคุณครูเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะขอบคุณค่ะดูแลสุขภาพด้วย สวัสดีค่ะ